เนี่ย
นี่ลูกปลาช่อนเนี่ย
เออ
เนี่ยนอนอยู่เนี่ย
อืม หาแม่มัน
ตัวแรก
เออหาแม่มัน จัดไป สวย <laughs> เออ ลองตีเลาะไปงู้นบ้างนี้นู่นนู่น ตีเลาะไปงู้นอ่ะ เออ เออ <laughs> ใกล้เคียงใกล้เคียง ลุย เออ
ตกปลาช่อนหายไปแล้ว
เริ่มคุ้นยัง นี่ นะถ้าเริ่มคุ้นแล้วนี่เดี๋ยวถอยนี่มานิดนิดนึงมันจะได้ตีไกลขึ้นอีกหน่อย อันนี้ โอเค อืม นี่ครับหัดตีเบส ลอกเบสวันแรกครับอ้อไกลเลยไหมล่ะ ตีไกลเลย นี่ครับ เพิ่งหัดตีลอกเบสวันแรกก็โอเคแล้ว
วันแรกครั้งแรก
วันแรกวันแรกวันแรกตีได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วเนี่ย มีแววมีแวว มีแววสมกับเป็นหลานอา <laughs> มีแวววืด <laughs> สมกับเป็นหลานอา <laughs> อา เออ นั่นแหละโอ้โหใช้ได้ เออ หัดตีวันแรกไม่ค่อยฟู่ก็โอเคแล้ว เออ เดี๋ยวคราวต่อไป ฝึกตีสคิปปิ้งเลยนะ
คืออะไร
ฮะทีมตีให้เหยื่อมันฉลับน้ำไง ให้เหยื่อมันฉลับผิวน้ำแป๊บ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 งั้นน่ะยัดเข้า ซุ้มไม้ไปเลยงั้นน่ะ ดีป่ะ เออ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยไปหัด ทีนี้ตีธรรมดาให้คล่องก่อนนะ
ปลายังไม่ได้ขนาดอ่ะเดี๋ยวเลี้ยงกันหน่อยวะ
อืม
วันนั้น <coughs> ตาน้อย ไปเอาอวนไปไปล้อมหัวเกาะโอ้โหรอดละภาคไซส์ใหญ่ๆงั้นเลยกู ไซส์โลกว่าสองโลกว่า
อืม ไม่เจอนานแล้วเนี่ย
ร้อยกว่าโลอ่ะ
ไม่เจอนานแล้วนะปลาตะพากเนี่ย
ตัวใหญ่งั้นเลย ได้แก้วมาสองตัวมั้งตัวหกโลตัวห้าโลกว่าตัว
คุ้มแล้วนะได้ปลาแก้ว
แค่นั้นอ่ะ
ฮะ
ผมว่าจะ ยกเรือไปลงเบ็ด
ปลาแก้วสองตัวนั่นก็คุ้มแล้วนะ
หนอง แถวบางหาย
ก็เหลือกูนะแต่เลดนะไอ้ไอ้
สองคืน อ๋ออยู่โน่นไง
ไอ้ ไอ้นกเขาดักตุ้มอยู่นะ ก็จอดอยู่นะใต้วัดนะ
อืม
เอาเครื่องมาอย่างเดียว
ใหญ่มันมีแต่มันอยู่
เครื่องมันมี
เหรอ
ข้างล่างไม่ค่อยติดอะตัว
เครื่องมีอ่ะ
มีเครื่องมีมันจะไป
เล็กอยู่บน
โอ้
ลงไปเถอะ
เอาเบ็ดเอา เหยื่อเอาผ้าไปอย่างเดียว
เออ
วิ่งไปดูก่อน
ขี่มอไซค์ไป
เอาอุปกรณ์มาอย่างเดียว
เอาปลาหมอใส่กระแป๋งไปดึงพอแล้วนะ
เดี๋ยวนี้โดนไอ้นี่บ่อยอะชะโดอะ
ไอ้ดูอ่ะ
อืม
โอ้ชักคอกอยู่ทางหลังท้ายเรือกูนะ
อืม
เหรอ
หน้าบ้านก็มีนะ
เหรอ
หน้าบ้าน
เมื่อก่อนบ้านเราไม่มีนะตั้งแต่มีฝายนี่เนี่ยปลาแปลกๆมาเยอะเลยอะ
เออ
ขึ้นมาจาก
อืม
นู่นแน่บึ้งนั่นแหละมันขึ้นมาจากบึ้งนั่นแหละ
เออขึ้นมาขึ้นมาจากไอ้นี่เนี่ย
ขึ้น
บึงบรเพชร เมื่อก่อนไม่มีนะมีแต่ชุมแสง
กูจะเอา ตะกร้าตักขึ้นมาแล้ว มันโอ้โหคอกให้แดงหมดถ้าตักขึ้นมาทั้งหมดหมดเลยนะ
<laughs>
ขึ้นหายใจก็ฟอดหมด
แม่ตัวใหญ่ปะ
ก็ใช้สามโลนะ
ไปสองโลสามโล
อ๋อ
เออ ไอไอ อย่างน้อยอย่างน้อยครับแม่มันไม่ต่ำโลแล้วไอ้
ก็เอาตักขึ้นมาก็ไม่รู้จะไปปล่อยตรงไหนอีก
ปลาเนี่ย
ตัวใหญ่ไม่ต่ำสองโลอะ
ยังมาปล่อยในบ่อก็ รู้เดี๋ยวแดกลูกปลาหมดอีก
กินลูกปลาที่หาย
เออ
อืม
ขายก็ไม่ได้ราคา
เลยก็ปล่อยมาอย่างนั้น
อ่า
กินก็ไม่ได้เล็ดอร่อย
อืมไม่ดี
แนว
นี่ปล่อยมันงั้นเนี่ย
จืด
เดี๋ยวเผื่อ
ทอดแหมาหกโลกว่า
เอาเขาแล้ว
ได้ได้บาทนะได้บาทนึง
หกโลหกโลกว่าเขาขอซื้อสองร้อยบอกเอาไปเลย
<laughs>
วางไว้แหลดไปตัวเดียวสามโลเป็นหนึ่งไอ้เผาอ่ะ
คิวคิวจะสั่งไอ้แลดอย่างเดียวนะ
ไอ้คิวบอกไอ้แหลดดีกว่าว่างั้น
อ่า <laughs> รู้รู้ซะรู้ซะด้วยอะไร
เอ้า
อร่อยไม่อร่อยเนี่ยรู้ดี
รู้หมดแหละ ถึงก็แม่ค้าต้มเตี้ยวนี่มันไม่รู้หมดทุกปลาเลยวะ
ไป
ปลาที่ขายอะ
พายายไปโรงพยาบาลน่ะโรงพยาบาลบางปัวเขาหิ้วหาบปลาเกลือมาขายอ่ะ
<laughs>
ปลาแรดปลาแดงปลาน้ำเงินบอกโอ้มีปลาแดงใส่เกลือด้วยปลาน้ำเงินก็มี
อ่า อืม อืม
แม่ค้าบอกเดี๋ยวผมไม่รู้ได้ไงวะ
<laughs> กัดยังกัดยัง อืม <laughs> นี่
ลองมันขึ้น
นี่นี่นี่เวลาเขาตีสคิปปิ้งเขาจะตีอย่างนี้นี่ดูนะ เขาจะเอาปลายคานตามๆแล้วก็ เห็นไหมเห็นไหมเท่ไหมล่ะ
โอ้ย
เนี่ยเขาเรียกตีสคิปปิ้ง เนี่ย เห็นป่ะเอา จุ่มปลายคานตามๆเนี่ยแล้วก็ให้มันฉลับไปอย่างเงี้ย นะถ้าเราตีคล่องปุ๊บทีเนี้ยมันจะไปไกลเห็นปะ เนี่ยเขาเรียกตี skipping เขาไว้ตียัดใต้ซุ้มไม้บางทีอ่ะเนี่ยอย่างซุ้มเงี้ยเราเราตีโด่งโด่งไปแล้วมันจะติดกิ่งไม้ใช่ไหม เราก็จะตีเลียดๆอย่างเงี้ยให้มันยัดเข้าไป เรียกตี skipping หรือเปล่า เนี่ยต่อไปต้องหัดท่านี้ให้ได้
ปามอยู่ในต่อ
เออปลามอยู่ตามตอตามซุ้มไม้เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยแค่เนี้ย เวลา เนี่ย ปล่อยไปปุ๊บแล้วก็เอาเนี่ยยกปลายคันเห็นปะเนี่ยดูยกปลายคันขึ้น ค่อยๆยก เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นนะแล้วก็ยกปลายคันขึ้นแล้วเหยื่อมันจะฉลับปั๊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 บ แต่ถ้าเราตีเป็นแล้วต่อไปไม่ต้องยกปลายคันสูงขนาดนั้นเนี่ยเนี่ยแค่นี้พอเห็นปะ อ่าลองดู
ฟองขึ้นตรงนี้เยอะเลย
เออ เนี่ยลองลองดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่น นั่น
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยเอาติดปลายคันนี้เลยนะครับ เนี่ยเอาใกล้ๆก่อนไม่ต้องไกล อ่ะลองดู เอาติดปลายคันเลย เออมีแววมีแวว มีแวว มีแววมีแววฟู่ เอาติดปลายคันเลยเออ เออนั่นแหละนั่นแหละเออ เออมีแววมีแววใกล้เคียงแล้ว เออ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวก็เป็นค่อยๆใจเย็น เดี๋ยวก็เป็น อืม
ลองตีตรงนั้น
เออ
โอ้โห
โอ้ โดนหัวปลาไปแล้วมั้ง <laughs> ฮะโดนหัวปลาไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs>